อ๋อม อรรคพันธ์ พระเอกชื่อดังเสียชีวิตแล้วหลังป่วยด้วยโรคมะเร็ง อาลัยนักแสดงมากฝีมือ อ๋อม อรรคพันธ์ เสียชีวิตอย่างสงบด้วยวัย 39 แวดวงบันเทิงร่วมไว้อาลัย เมื่อวันที่ 22 กันยายน ช่อง 7 โพสต์แสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของอ๋อม อรรคพันธ์ ณ มาศ นักแสดงหนุ่มมากฝีมือเสียชีวิตอย่างสงบด้วยวัย 39 ปี ขอแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของอ๋อม อรรคพันธ์ นักแสดงมากฝีมือเสียชีวิตอย่างสงบด้วยวัย 39 ปี ฝากผลงานสุดประทับใจไว้อย่างมากมายอาทิสัจจะในชุมโจร เสือสั่งฟ้าสาม อินทรีแดง ราชนาวีที่รัก เจ้าสาวสลาตัน อตีตา วันนี้ที่รอคอย พระจันทร์ลายพยัคฆ์ บันไดดอกรัก เงาบุญ เรือมนุษย์ แม่อายสะอื้น สาวใช้ไฮเทค ทวิภพ ชิงนาง อุบัติเหตุ หัวใจเถื่อน ดั่งสวรรค์สาป รักเร่ ลูกไม้ไกลต้น ละอองดาว นางทิพย์ เพลิงปริศนา เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อนๆในแวดวงบันเทิงและชาวเน็ตออกมาโพสต์แสดงความเสียใจและไว้อาลัย อาทิกีตาร์สิริพิษวิมโลโนดซึ่งมีความสนิทสนมกับอ๋อม ได้โพสต์แสดงความอาลัยด้วยข้อความระบุว่า ไม่รู้จะพิมพ์ยังไงใจมันเย่ไปหมดเรายังไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันเลยยังนัดกันไปอีกตั้งหลายที่ สำหรับพระเอกหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์ ณ มาศก่อนหน้านี้หายหน้าหายตาไปรักษาตัวจากอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจ แต่มีการอัปเดตข่าวเมื่อกันยายนปี 2566 ว่าอาการดีขึ้นและน่าจะกลับคืนจอได้ปี 2567 นี้